สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าเวลาลงทุนเนี่ยมันมีปัญหาโลกแตกอยู่อย่างหนึ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอ ก็คือเราจะเลือกทางที่ปลอดภัย safe safe หรือจะยอมเสี่ยงแบบสุดตัวเพื่อแลกกับกำไรที่มันแบบมหาศาลไปเลย เอะแล้วมันเป็นไปได้จริงหรอ ที่เราจะลงทุนแบบ safe safe สบายใจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่พลาดขบวนรถไฟเที่ยวใหญ่ ที่จะทำกำไรก้อนโตได้ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาเริ่มกันที่หลักการ basic basic ที่นักลงทุนส่วนใหญ่เขายึดเป็นคัมภีร์กันเลยนะครับ มันเรียกว่ากฎทอน 5% คนที่พูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆ ก็คือปรมาจารย์ด้านการเงินเลยนะ คุณ Aswath Damodaran เขาให้guideline ง่ายๆ ไว้เลยว่า พอร์ตลงทุนของเราเนี่ย ไม่ควรจะทุ่มเงินไปที่หุ้นตัวใดตัวหนึ่ง เกิน 5%ของเงินทั้งหมด ไอ้กฎ 5%เนี่ยมันมีไว้ทำไม ก็เพื่อป้องกันสิ่งที่เราเรียกว่าความเสี่ยงจากการกระจุกตัวนี่แหละครับ หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยนะ ก็คืออันตรายจากการที่เราเอาเงินทั้งหมดไปกองไว้ที่เดียวไงครับ ลองนึกภาพดูสิ ถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมา เจ๊งขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ความเสียหายมันจะหนักมาก ไอเดียของการกระจายความเสี่ยงเนี่ย มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะอะไร ก็เพราะว่าถ้าหุ้นตัวหนึ่งมันเกิดร่วงขึ้นมาเนี่ย พอร์ตเราก็จะไม่เจ็บหนักไง มันทำให้ภาพรวมของพอร์ตเรานิ่งขึ้น เสถียรขึ้น แล้วก็มันยังเปิดโอกาสให้เราไปเจอหุ้นเด็ดตัวอื่นได้อีกด้วย แต่การเล่น safe safe แบบนี้เนี่ย มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่ประเด็นที่โคตรจะสำคัญของวันนี้เลย นั่นก็คือข้อแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่ เรื่องที่มันย้อนแย้งมากๆเลยก็คือ ไอ้กฎที่อุตส่าห์ออกแบบมาเพื่อป้องกันเราไม่ให้เจ็บหนัก ไม่ให้ขาดทุนเนี่ยนะ ดันกลายเป็นเพดานที่มาจำกัดโอกาสทำกำไรมหาศาลของเราซะเอง โดยอัตโนมัติเลย ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาสของผู้ชนะ เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดแบบจะๆเลยนะ เรามาลองดูเรื่องราวของนักลงทุนสองคนนี้กันสองคนที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย สมมุติว่าทั้งคู่มีเงินตั้งต้นเท่ากันเป๊ะๆคือ 1 ล้านบาท แต่วิธีคิดวิธีการลงทุนของเขาเนี่ย คนละเรื่องเลยครับ ทีนี้ในตลาดเนี่ยมันมีหุ้นเด็ดอยู่ตัวหนึ่ง สมมุติว่าเป็นหุ้น A ละกัน ซึ่งเรารู้กันล่วงหน้าเลยว่าอีก 5 ปีข้างหน้า มันจะโตพรวดเดียว 10 เด้งคือ 10 เท่าเลยนะ และที่สำคัญคือ นักลงทุนทั้งสองคนของเราเนี่ย เก่งเหมือนกัน วิเคราะห์แม่นเหมือนกันคือ มองเห็นอนาคตของหุ้น A ตัวนี้เหมือนกันเป๊ะ มาดูคนแรกกันก่อน นักลงทุนสาย safe สายกระจายความเสี่ยง คนนี้เขาทำตามกฎเป๊ะๆเลยครับ ลงทุนในหุ้น A แค่ 50,000 บาท ก็คือ 5%ของพอร์ต ตามตำราเลย ทีนี้ตัดภาพมาที่อีกคนหนึ่ง นักลงทุนสายโหด สายกระจุกตัว คนนี้เขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เขาวิเคราะห์มาแล้วว่า ตัวนี้แหละใช่ เลยตัดสินใจแหกกฎ ทุ่มเงินไปเลย 300,000 บาท หรือคิดเป็น 30%ของพอร์ตทั้งหมด ไปที่หุ้น A ตัวเดียว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว 5 ปีต่อมา ทุกอย่างเป็นไปตามคาดเป๊ะ หุ้น A มันเติบโต 10 เท่าจริง ๆ ด้วย เรามาดูผลลัพธ์กันสำหรับนักลงทุนสายปลอดภัย พอร์ตของเขาก็โตขึ้นนะครับ จาก 1 ล้านกลายเป็น1,450,000 บาท แต่ คนที่กล้าเสี่ยงล่ะ พอร์ตของเขาทะยานไปถึง3,700,000 บาท เห็นความแตกต่างไหมครับ มันมหาศาลเลยนะ คนที่เล่น safe safe เนี่ย ได้กำไรไป 45%ก็ถือว่าโอเค แต่คนที่กล้าเสี่ยงได้กำไรไปถึง 270%นี่มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ถึงแม้ว่าจะเลือกหุ้นถูกตัวเหมือนกันเป๊ะๆ แต่ไอ้กฎ 5%นี่แหละที่มันมาเป็นเพดานจำกัดผลกำไรก้อนโตไปอย่างน่าเสียดายจริง ๆ และนี่ก็คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับความปลอดภัยนั่นเองครับ ไอ้ข้อแลกเปลี่ยนที่ว่าเนี่ย มันเลยทำให้เกิดปรัชญาการลงทุนที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ แบ่งเป็นสองสายใหญ่ ๆ ได้เลย คือสายปกป้องความมั่งคั่ง กับสายสร้างความมั่งคั่ง ก่อนที่เราจะไปต่อ ต้องมาทำความรู้จักกับความเสี่ยงชนิดหนึ่งก่อนนะครับ เขาเรียกกันเท่ๆว่า ความเสี่ยงเฉพาะตัว หรือ idiosyncratic risk มันก็คือความเสี่ยงที่เกิดกับบริษัทนั้นๆ แค่บริษัทเดียว ไม่เกี่ยวกับตลาดโดยรวมเลย อย่างเช่น อยู่ดีๆ โรงงานไฟไหม้ ผู้บริหารมีข่าวฉาวอะไรแบบนี้ ซึ่งไอ้การกระจายความเสี่ยงเนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับความเสี่ยงแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับ ทีนี้มาฟังฝั่งที่สนับสนุนการลงทุนแบบกระจุกตัวกันบ้าง ปรมาจารย์ชาลีมังเกอร์ คู่หูของวอร์เรน บัฟเฟตเคยพูดไว้แบบเจ็บๆเลยนะครับว่า การกระจายความเสี่ยงแบบสเปะสปะเนี่ย มันจำเป็นก็ต่อเมื่อนักลงทุนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห ฟังแล้วมีสะดุ้งกันบ้างละครับ คือชัดเจนเลยว่าเขาสนับสนุนให้เราทุ่มกับสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด อีกคนหนึ่งก็คือปีเตอร์ลินช์ครับ นักลงทุนในตำนานอีกคน เขาถึงกับบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่เลยนะ เขาเรียกว่า diversification ก็คือเอาคำว่า diversification ที่แปลว่ากระจายความเสี่ยง มาผสมกับคำว่า worse ที่แปลว่าแย่ลง ความหมายของมันก็คือ การกระจายความเสี่ยงมาก เกินไป จนผลตอบแทนที่ได้มันก็แค่ค่าเฉลี่ยของตลาด แล้วแบบนี้จะเสียเวลามานั่งวิเคราะห์เลือกหุ้นเป็นตัวๆไปทำไม ใช่ไหมครับ ไอ้กลยุทธ์ของนักลงทุนสายเสี่ยงแบบนี้แหละครับ ที่เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า High Conviction Investing แปลตรงๆก็คือการลงทุนด้วยความเชื่อมั่นสูง คือเราวิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว จนมั่นใจสุดๆ แล้วก็ทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปกับหุ้นแค่ไม่กี่ตัว โดยที่ยอมรับความเสี่ยงเฉพาะตัวแบบเต็มๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวพ่อของสายนี้เลย Stanley Druckenmiller เขาพูดไว้ได้แบบเห็นภาพมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อมั่นแบบสุดๆ กับการลงทุนครั้งไหนนะ คุณต้องเข้าไปขย้ำที่คอหอยเลย คือแบบไม่ต้องอ้อมค้อม จัดเต็มไปเลย ถ้าให้สรุปปรัชญาสองฝั่งนี้เทียบกันชัดๆ นะครับ ฝั่งซ้ายคือสายปกป้องความมั่งคั่ง ด้วยการกระจายความเสี่ยง กลุ่มนี้จะคิดว่าอนาคตมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นยอมสละกำไรก้อนโตดีกว่า เพื่อป้องกันการขาดทุนย่อยยับ ขอแค่ความมั่นคง สม่ำเสมอก็พอ ส่วนฝั่งขวาคือสายสร้างความมั่งคั่ง ด้วยการกระจุกตัว กลุ่มนี้จะเดิมพันกับความเชื่อมั่นของตัวเองที่ได้มาจากการวิเคราะห์อย่างหนัก ยอมรับความเสี่ยงสูง เพื่อแลกกับผลตอบแทนสูง เป้าหมายของเขาคือผลตอบแทนที่มันพลิกเกมได้เลย ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มถามแล้วว่า อ้าว แล้วตกลงเราควรจะเลือกทางไหนดีล่ะ ซึ่งนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ มันคือเรื่องของศิลปะแห่งความสมดุล คือต้องบอกตรงๆว่าเรื่องนี้มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดแบบตายตัวหรอกครับ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปถามใจตัวเองก็คือ ระหว่างความสบายใจ นอนหลับฝันดี กับผลตอบแทนสูงสุดที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้ อะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากันแน่ เพราะการเลือกเส้นทางนี้แหละครับ ที่มันจะนิยามตัวตนของเราในฐานะนักลงทุน แล้วเส้นทางของแต่ละคนล่ะครับ จะเป็นแบบไหน